มาแล้วนะครับในวันนี้นัดชิงนะครับ ต้องบอกเลยว่าซีเจฮุยนะครับกับจัดทำนะครับ วันนี้มาประลองกันหน่อยนะครับ ว่าใครจะคมใครจะแม่นกว่ากันนะครับ ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งของจัดทำนะครับเขาเคยได้แชมป์นี้มาแล้วนะครับ อันนี้เก่าประสบการณ์อยู่แล้ว ส่วนทางฝั่งของซีเจฮุยนะครับ ต้องบอกเลยว่าแม่เด็ดเหลือเกินนะครับ ในช่วงนี้โค่นทางด้านของไคเลนวิลสันเข้ามาได้นะครับ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากเข้าไปรับชมนะครับ ไปที่หน้าช่องอยู่ด้านใต้โปรไฟล์นะครับ หรือจะ add แอปไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ แอท บี แซด เก้าเก้า ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารายการนี้สนุกสุดมันแน่นอน แล้ววันนี้สองทุ่มตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วด้วยนะครับ ฝากไว้หน่อยละกัน แล้วก็มีในช่วงของ section สองนะครับ ถ้าอยากเข้ามาสนุกกับเราอีกนะครับ ไปที่หน้าช่องเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอก แอท บี แซด เก้า